งานเพื่อที่จะ น้อมรำลึก
อืม
นึกถึง
เจ้าอยู่หัว เส้นทางรถไฟก็ได้ตัด
หนึ่ง สอง สาม ตรงกับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อ่ะเพื่อที่ค่ะ
ครับผมความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวนะฮะนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาจากต่างจังหวัดจากกรุงเทพมหานครจากที่ไกลๆเนี่ยนะฮะเขาจะได้เดินทางมาได้สะดวกน้องแนน
ค่ะ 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 ค่ะ
นะฮะใช้โทนน้องแนนรู้จักโทนไหม
รู้จัก
ไปอย่าไปที่บ้าน วันมงคลจะมาโดน
พี่น้องชาวอำเภอแก่งคอยที่เคารพรักทุกท่านครับตลอดจนพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพครับ วันนี้ดีใจครับที่ได้กลับมาเห็นบรรยากาศแห่งรอยยิ้ม บรรยากาศแห่งความสุขบรรยากาศแห่งความรักความสามัคคีของพี่น้องชาวอำเภอแก่งคอยที่การคมนาคมที่สำคัญมีแม่น้ำป่าสักเป็นแม่น้ำสายสำคัญ ของ พี่น้องชาวอำเภอแก่งคอยนะครับการคมนาคมขนส่ง
การบริหารส่วนจังหวัดนะครับก็ที่ผ่านมาตั้งแต่สมัย ท่านนายก เฉลิมวงศ์ไพท่านก็ได้สนับสนุนงาน ย้อนรอยสงครามโลกครั้งที่สองของอำเภอแก่งคอยมาโดยตลอดนะครับ มาถึงปัจจุบัน นะครับ ท่านนายก สัญญาบุญหลงนะครับท่านก็ ตระหนักถึง ความสำคัญ แล้วก็อยากจะส่งเสริม ประวัติศาสตร์ของจังหวัดสระบุรีนะครับแล้วก็ท่านมีความตั้งใจที่จะจัด
และสามเมษายนใครที่พลาดมาในวันที่สองก็มาวันที่สามได้เราก็จะมาดูบรรยากาศแต่ก็มาจับจ่ายใช้สอย
ตามที่ท่านรองผู้ว่าท่านได้กล่าวไว้ตั้งแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในวันที่ สอง เมษายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด นะครับ หลังจากนั้นมาก็มีการ จัดพิธีรำลึกถึงผู้ประสบภัยโดยทุก
นะครับถ้าใครไปดูแสงสีเสียงที่อื่นเนี่ยกับที่แก่งคอยเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะครับแล้วก็นอกจากทางวัดแล้วก็ทางภาคเอกชนให้ความร่วมมือแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนราชการนะครับไม่ว่าจะเป็น การรถไฟนะครับเป็นสถานีรถไฟแก่งคอยเนี่ยก็มาเที่ยวนะครับแล้วเราก็จะมีรถรางนะครับวิ่งรับส่งนะครับสำหรับในงานนั้นนะครับเราก็มีทางเจ้าที่ตำรวจ
ขึ้นครับดังนั้นมาตรการนะครับที่สร้างความเชื่อมั่นนะครับที่จะทำให้ในสถานการณ์โควิดในปัจจุบันตรงนี้เนี่ยจะช่วยกันอย่างไรครับผมก็คงต้องขอบคุณครับจากการที่ประชุมกันมานะครับต้องขอบคุณทางทีมนะครับผู้จัดนะครับที่ได้มาตรการนะครับในส่วนของการที่ต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับนักแสดงครับต้องมีการตรวจ เอ ที เค ครับการฉีดวัคซีนที่ครบตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขครับในส่วนของการออกร้านนะครับไม่ว่าจะเป็นในวัดนะครับหรือว่าถนนคนเดินนะครับของในส่วนของภายนอกวัดครับก็จะมีให้ผู้ที่ค้าขายทุกคนครับมีมาตรการทั้งฉีดวัคซีน เอ ที เค ครับที่จะต้องปลอดภัยในการดำเนินการตรงนี้ครับเราจะมีช่องทางครับต้องรบกวนนะครับผู้เข้ามาร่วมงานนะครับต้องไปในช่องทางที่เรากำหนดเข้านะครับอาจจะมีซอยเล็กซอยน้อยครับเราขออนุญาตที่จะผ่านการตรวจคัดกรองอุณหภูมิคัดกรองการฉีดวัคซีนก่อนนะครับในการ
เมษายนนี้นะคะพี่อาร์ตค่ะแล้วก็วันที่สามเรายังมีกิจกรรมเดินชม
ครับ ต้องบอกว่า